คุณเคยเจอปัญหาเหล่านี้กับกล้อง Auto Tracking ไหม เมื่อมีสิ่งเคลื่อนไหวรบกวน กล้องจะหลุดจากผู้บรรยายไปโฟกัสที่บุคคลอื่นแทน ตรวจจับใบหน้าคนในจอภาพแทนที่จะตรวจจับเพียงแค่ผู้บรรยาย หรือเมื่อเดินออกจากบริเวณที่กำหนดก็จะหลุดออกจากเฟรม แต่วันนี้เรามี P T Z แปดสองสอง A T กล้อง A I Auto Tracking หมุนติดตามผู้บรรยายอัตโนมัติได้แม่นยำแม้มีสิ่งเคลื่อนไหวรบกวน สามารถตั้ง Blocking Zone ไม่ให้กล้องตรวจจับใบหน้าคนอื่น เช่นคนในจอภาพ มาพร้อม Auto Switch ตั้งค่าให้กล้องซูมเมื่ออยู่กับที่ และตัดสลับเป็นมุมกว้างเมื่อผู้บรรยายเดิน ฟังก์ชันนี้จะช่วยลดการเคลื่อนไหวของภาพทั้งเฟรมที่มากเกินไปจนน่าเวียนหัวในขณะที่กล้องติดตามผู้บรรยาย กำหนด Tilt Motion ให้กล้องก้มเงยตามความสูงอัตโนมัติไม่ว่าจะยืนหรือนั่ง ตั้งโซนของ Whiteboard ได้ กล้องจะซูมอีกระดับเมื่อเขียนกระดานช่วยให้เห็นข้อความได้ชัดเจนขึ้น และ Auto Zoom ตรวจจับการเคลื่อนไหวของผู้บรรยายพร้อมซูมอัตโนมัติได้เลยค่ะ ใครที่กำลังมองหากล้อง Auto Tracking คุณภาพสูง ฟังก์ชันครบครัน P T Z แปดสองสอง A T ตอบโจทย์ได้เลยค่ะ